ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆผู้ทรงเกียรติ ผู้ทรงคุณวุฒิทุกๆท่านนะครับ พบกับผมนัทท่าพระขอนแก่น อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 25 กรกฎาคม พศ 2566 ครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับ เป็นวันอังคารนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมเป็นประจำทุกวันพระนะครับ บางวันพระก็ไม่ได้มา ก็ติดภารกิจไปนะครับ ทันทีที่ว่างจากภารกิจผมก็ต้องรีบมานะครับ และก็นี่คืออีกหนึ่งสัญญาที่ให้กันไว้กับ น้องนะฮะน้องชาย นะครับว่าขอชมพระองค์นี้หน่อยนะครับ เป็นพระที่ เนื้อที่มี เนื้อพระที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็เป็นแม่พิมพ์ที่หาได้ยากมาก นะครับ นี่คือพิมพ์ปรกโพนะครับ ข้างละ9ใบ เป็นยุคปลายยุคสุดท้ายนะครับ ด้วยช่างฝีมือช่างหลวงแล้วนะครับ และที่พิเศษสุดก็คือเป็นเนื้อผงพุทธคุณ แล้วก็เป็นข้าวตากแห้งที่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็องค์นี้ สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ ไม่มีรอยผุก่อนเลยก็ว่าได้นะครับ มีก็นิดหน่อยนะครับ ยุบเป็นธรรมชาติเลยทีเดียวนะครับ เรามาชมแม่พิมพ์กันเนาะนะครับ เรามาชมแม่พิมพ์กันครับ นี่ครับ นี่คือพระสมเด็จพิมพ์ปกโพก้างละข้างละ9ใบนะครับ พิเศษสุดเลยนะครับ มี ที่เห็นก็คือเกศทะลุซุ้มด้วยนะเนี่ย นะครับ แล้วก็มีพระกันอยู่หนึ่งข้างด้วย นะครับ ถือว่าโอ้โห หาชมได้ยากมากพิมพ์แบบนี้นะครับอกล่องด้วยนะครับ มีเส้นพระทิพย์ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ถูกไหม นี่ครับ เส้นพระทิพย์นะครับ พระกันหนึ่งข้าง ปกโพชัดเจนมากครับ ปกโพได้ติดทุกดอกเลยนะครับ ติดทุกใบไม่ได้ทุกดอก <laughs> ขออภัยด้วยนะ ปกโพที่ติดทุกใบนะครับ เดี๋ยวนะครับจับดีๆก่อน เดี๋ยวจะหลบมือนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ใบนะครับ แล้วก็เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับ เป็นยุคปลายนะครับ ถูกเขาเรียกว่าแก้ไขบล็อก อย่างชัดเจนมากๆนะครับ อกล่องสวยงามมากนะครับ เนื้อนี่นวลสวยเลยนะครับ เป็นเนื้อข้าวตากแห้งผสมผงพุทธคุณ นะครับ หรือบางคนเขาก็เรียกว่า เนื้อฟักทองนั่นเองนะครับ จริงเป็นข้าวตากแห้งนะครับนี่ครับด้านข้าง ด้านบนครับ ด้านหลังนี่เก่าเหี่ยวเลยนะครับ สวยงามมากลงตัวมากนะครับ สวยงามมากๆนะครับโอเคเรามาชมเนื้อพระกันครับ จับงานไม่ได้แล้วหลุดมือมันจะยุ่งนะ <laughs> โอเคนะครับ เรามาชมเนื้อพระกันนะเอาปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน ในส่วนของ เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับ ซึ่งปกติแล้วจะหาชมได้ยากมากนะครับพิมพ์ปกโพนี่จะ เกศทะลุซุ้มนะครับ สมมติก็จะเป็นแค่จรดซุ้มนะครับ และมีขอบกระจกด้านบนเห็นไหม พายุปลายแล้วนะครับเป็นการแก้ไขบล็อกโดยช่างหลวง แล้วนะครับ จากพิมพ์ชาวบ้านสู่พิมพ์ของช่างหลวงนะครับยุคปลายในการสร้าง ราวๆปี2413 2414โดยประมาณนะครับ มีขอบกระจกชัดเจนนะครับเห็นไหม องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วก็สวยงามมากๆนะครับคือลงตัวแล้วนะครับแล้วก็เส้นบังคับพิมพ์ไล่ลงมาเลยนะครับ จนถึงจรดกับ ซุ้มนอกด้านบน แถวแถว แขนซ้าย องค์พระนั่นเองนะครับ อกล่องชัดเจนมาก เนื้อนี่กำเลยนะครับเนื้อกำเนื้อข้าวตากแห้งนะครับ ผสมปูน เปลือกหอยนั่นเองนะครับ นะฮะก็จะมีข้าวขาวๆนะครับการงอก นะครับบางคนก็เข้าใจว่าเป็น แป้งลงพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับ มันเป็นลักษณะของการงอกแล้วก็ตกตะกอนตกผลึกนั่นเองนะครับ โอ้นี่องค์นี้แบบ ปีกแยกนะฮะ แต่ถ้าเราดูแบบผิวเผินมันจะดูแบบ ไม่มีการปีกแยกของเนื้อพระนะครับเดี๋ยวถ้าเราดูอย่างนี้ ภาพขยายปั๊บเห็นชัดเจนมากนะครับดูนี่ครับ เส้นพัดทิพย์นี่คมเลยนะครับ คมกิ๊บเลยนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ พระองค์นี้ติดโอ้โห บอกได้เลยว่าพระกันก็ติดนะครับ ดอกบัวเอ้ยดอก ใบโพนี่ก็ติดทั้งเก้าใบทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆทีเดียวนะครับหาชมได้ยากมากนะครับ ตรงนี้นะครับ นานๆจะได้เจอเนื้อแบบนี้นะครับเนื้อเข้มๆอย่างนี้นะครับนะครับ ปกโพนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับข้างนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โหครบนะครับพักกันชัดเจนมากจรดบาทเลยนะครับเห็นไหม หน้าพระพักเป็นเม็ดมะตูมสวยงามมากทีเดียวนะครับอูมนสวย ครับมีคอนิดนึงนะครับ อกล่องโอ้โหสมบูรณ์แบบมากครับ โอเคมาชมด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังนี่ก็เหี่ยวย่นเลยนะครับนะเหี่ยวเป็นธรรมชาติเลยทีเดียว นะครับเป็นเหมือน เขาเรียกว่าปูนเซตตัวเนาะนะครับเนี่ยข้างบนก็จะมีเม็ดขาวๆนะครับ โอ้โหองค์นี้เนื้อนี่จัดจ้านมากนะครับเนื้อจัดจริงๆ ถือว่าเป็นพระที่สมบูรณ์แบบมากนะครับก็มีมวลสารนะครับ แห้งเกาะติดแน่นนะครับ เราจะให้ชมกันไป นะครับแล้วก็จะขยายภาพให้ชมเนาะ ให้ดูขอบไปก่อนนะครับนี่ฮะขอบมนแล้วนะครับขอบมน โอ้องค์นี้คือว่าแบบนี่ฮะรอยปลูกก่อนทางธรรมชาติ โอ้โหนะครับ ของเดิมเขารักษาดีมากเขาไม่ใส่เลยนะครับ นี่ฮะ อยู่ผมมาสัก2 ปีกว่าๆนะครับสุดท้ายน้องเขาก็ขอ น้องชายขอไปแล้วองค์นี้ก็ต้องให้กันไปนะครับ หมายถึงว่าขอฟรีๆหรือไม่ครับ <laughs> เช่ากันนี่แหละนะครับ <laughs> ไม่ได้ขอฟรีนะครับ <laughs> เช่ากันไปนะครับแบ่งกันไป นะครับเราก็มีของเราอยู่นะเขาก็อยากได้เขาบอกเขาชอบ เขาบอก เนื้อพระมันจัดจ้านมากนะครับสวยสมบูรณ์แบบ โอเคนะครับเรามาชมเนื้อภาพขยายกัน เนาะ สุดจัดประหลัดบอกเลยทีเดียวองค์นี้นะครับ ผมจะให้ชมบริเวณหน้าพระพักตร์เลยนะครับโอ้ย เดี๋ยวนะครับ มาครับมา เรามาชมเนื้อพระโอ้โห ดูใช่ฮะ บริเวณหน้าพระพักตร์นะครับกลมๆเนี่ยแหละฮะ โอ้โหเม็ด นะฮะเม็ดขาวๆ เห็นเม็ดขาวๆไหมฮะ นะครับข้าวพอมันแห้งนานๆมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเซ็ตตัวอยู่แล้วกันนานนะมันก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อข้าวเม็ดเนื้อข้าวตากแห้งเนี่ยมันจะนวลเหลืองๆเหมือนข้าวโพดอ่ะนึกภาพออกไหมครับ จะประมาณนั้นเลยนะครับ ข้าวที่ฉันไม่หมดนั่นแหละข้าวตากแห้งฉันไม่หมดก็ตากแห้งไว้แล้วก็มาตำบด นะครับลงไปผสมผสานกับผงพุทธคุณต่างๆ โอ้นี่ฮะชัดเลยนะฮะ ในส่วนที่งอกก็งอกไป นะฮะ มวลสารก็นี่เลยอันนี้ตะไบเงินนะครับ นะฮะโอ้โหเนื้อบริเวณนี้ขาวนี่คือเป็นขาวธรรมชาติเป็นนวลเป็นขาวนวลของใยของ ลักษณะของเม็ดข้าวนะครับของเนื้อข้าวพูดผิดนะครับไม่ใช่เม็ดข้าวนี่ โอ้โหนี่ชัดเลยนะนี่ฮะ โอ้โห นวลสวยมากๆครับโอ้โหคุ้มค่าจริงๆ <laughs> คิดผิดไปเนี่ยที่ให้น้องไปเนี่ย <laughs> โอ้ย มีหน้า อ้อนเชียวนะอ้อนขอเชียว นะ ผมก็ยังไม่เคยส่องพระองค์นี้นะครับได้มาผมรู้แล้วผมจบแล้วรู้นะครับโอ้โหเนื้อหดตัวแบบ เนื้อพระเนี่ยครับหดตัวเห็นไหมฮะแล้วก็ปีกแยกออกจากกัน หดเป็นเหี่ยวเหี่ยวชั้นๆเป็น กำกำก้อนๆเป็นกลุ่มโอ้โหชัดมากองค์นี้นะครับ ดูนี่ฮะมวลสารก็ ติดแห้งอยู่นั่นเลย โอ้โหเนื้อนี่สวยจริงๆนะครับ บริเวณอันนี้บริเวณซุ้มนะฮะ นะครับถ้ามองผิวเผินเมื่อกี้เราจะไม่เห็นมวลสารเลย เราจึงจะใช้กล้องขยายนะครับแล้วก็จะเห็นมวลสารที่ปะปนอยู่ บนผิวพระ นะครับ อย่างชัดเจนครับนี่ครับ โอ้เนื้อนี่ เนื้อทองอร่ามเลยนะครับ พาราแบ่งปันจริงๆนะครับ <laughs> ราคาแบ่งปันกันจริงๆนะครับแบ่งปันกัน น้องถือว่าน้องเขาตาดีตาถึงนะครับ ปกติก็ไม่เคยโชว์แล้วพระองค์นี้นะครับเพราะมันหายากพิมพ์นี้ เนื้อแบบนี้หายากนะครับ เหลืองนวลจ้ะ ดูใหญ่ครับ ดูใหญ่ ไอ้ขาวๆนะ นะ <laughs> เป็นปรากฏการณ์ใช่ไหม เป็นลักษณะเหมือน ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของผิวพระ โอ้เป็นพระที่เนื้อสวยมากทีเดียวนะครับ เนื้อพระข้าวตากแห้งนี่ก็สวยอีกแบบหนึ่ง สวยคนละแบบกับเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ ดูว่ารูใยที่เขาแตก ใยที่เขาแตกกัน ใยที่เขาแตกจากกัน โอ้โห คุ้มค่าจริงๆองค์นี้คุ้มค่าจริงๆ เป็นใยเป็นเส้นๆเลยนะครับทั้งองค์เลยนะครับเห็นไหม เนื้อข้าวจะเป็นแบบนี้นะครับใยมันเป็นใย คล้ายๆเชื้อรานะครับ พอตกตะกอนก็แห้งเหือดจากกัน นะฮะ โอ้โห ให้ตายเถอะ <laughs> นี่ครับโอ้เป็นธรรมชาติแห้งพระเก่าจะแห้งนะครับ จะแห้งเป็นธรรมชาติเนาะมาชมด้านหลังกันบ้างครับ เป็นหลุมยุบๆลงไปเลยนะครับ หลุมยุบๆลงไปเลยเดี๋ยวจะให้ชมการหยดน้ำส้มด้วยแล้วมาดูว่าเนื้อพระที่สร้างจากข้าวตากแห้งเนี่ย เวลาน้ำส้มทำปฏิกิริยาเนี่ยนะครับที่ผสมปูนเปลือกหอยด้วยนะแต่อาจจะน้อยองค์นี้อาจจะข้าวแห้งเยอะนะครับ แล้วก็มีน้ำว่านผสมอยู่เพื่อเป็นตัวเชื่อมของเนื้อพระนั่นเองนะครับ มาดูที่ว่าลักษณะการทะลุทะลวงของน้ำส้มเนี่ย ทำให้เกิดฟองแบบใดนะครับแบบใดบ้างนะครับ ด้านหลังนี้เนื้อนวลเชียว นะครับ ใช้เวลาประมาณ20นาทีพอนะครับเพราะว่าเดี๋ยว นานไปเดี๋ยวคนก็เบื่อนะครับ <laughs> แต่เจ้าของพระบอกนานๆเลยพี่นานๆเลยพี่ <laughs> สบายเงินครับ นะ ต้องมี แร่มรกตสีดำนะครับ นี่เราจะเป็นรักเก่านะครับ อันดำๆน่าจะเป็นรักเก่านะครับ โอเคนะครับด้านหลังนี้จบแล้วนะครับสวยงามมากๆเอามาชมด้านหน้าภาพขยาย 1,000 เท่าลองดูนะครับ หน้าพระพักเลยนะครับ 1,000 เท่าครับเรามาดูว่าใต้ผิวพระเนี่ยจะมีการงอกที่เป็นเม็ดประกายไหมนะครับ โอ้โห สว่างเจอจ้าเลยแล้วก็นวล สวยงามมากๆนะครับเม็ด ใสๆนะครับส่วนมากเม็ด เนื้อพระที่สร้างจากข้าวตากแห้งเนี่ยจะไม่งอกเป็นประกายมากเท่ากับ ปูนเปลือกหอยนะครับแต่มันจะมีการงอกนิดๆหน่อยนะครับเพราะว่ามีปูนผสมอยู่ด้วยนิดหน่อย องค์นี้นะครับ เดี๋ยวนะ ปรับยากนิดนึง เป็นวุ้นเลยนะครับนะครับลักษณะความชุ่มฉ่ำอันนี้คือภาพขยาย 1,000 เท่าโดยประมาณนะครับ มันก็จะเกิดการดึงภาพขึ้นมาแล้วก็ทำให้เห็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของผิวพระการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา มีการงอกมีการยุบมีการหดมีการเหี่ยว ยุบย่นแล้วก็มีเส้นใยขาวๆเนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะขึ้นเต็มเลยนะครับ เห็นไหมฮะโอ้ย <laughs> หลุด เฮ้ยเนาะเอา เห็นไหม โอ้เส้นนี้ต้องมีนะ เส้นขาวๆนี่ต้องมีนะครับมันเป็นเส้นลักษณะการ เขาเรียกว่าเป็นเส้นแร่นะแร่ธรรมชาติที่การงอกนั่นเองนะครับ จะต้องมีให้เห็นนะครับทุกองค์สมเด็จจะต้องมี มันจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเส้นขาวๆไม่ใช่ทางรถไฟ ไฟฟ้าไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ นะมวลสารจะต้องมีให้เห็นด้วย นะครับ นี่ใช้แรงขยาย 1,000 เท่านะครับ มันก็จะทำให้เราเห็นลักษณะเห็นไหมฮะ ข้างล่างก็จะเป็นหลุมยุบลงไปนะก็จะมีผลึกขึ้นมาลักษณะการงอกเพื่อเสื่อมเนื้อนะครับ เห็นไหมครับเป็นวุ้น สีก็ต่างกันไปเหลืองเข้มเหลืองอ่อนอะไรก็ว่าไป โอ้ดู นะครับ แล้วข้าวนี่เห็นไหมโอ้นี่ฮะ ทำปิ๊งเลย <laughs> นี่ครับ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ สุดยอดมากนะครับสุดยอดมาชมด้านหลังครับ ก่อนที่เราจะ ปิดท้ายด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ17 นาทีแล้วนะครับก็จะจบกันที่20 นาทีกำลังพอดีเนาะเอาคลิปประมาณสัก20 นาทีนะครับ จะให้ดูภาพขยาย นะครับ เนื้อข้าวนะครับ บางคนก็เรียกว่าเนื้อฟักทองเนาะเพราะมันออกเหลืองๆเข้มๆเนาะ นะครับ เห็นไหมครับเม็ดพวกเม็ดอะไรเงี้ย เห็นไหมฮะเม็ดสำคัญสำคัญพวกนี้เห็นไหม เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยแล้วก็เม็ดเหลืองๆพวกนี้มันจะเป็นมันกับ เขาเรียกว่าอะไรวะมันลักษณะการงอกนะครับของลักษณะการเปลี่ยนแปลงของมวลสาร นะครับ มันก็จะเป็นเหลืองๆ นะครับโอเคครับ นะครับโอเค18นาทีแล้วโอเค19นาทีพอดี นะครับเราจะมาชม ความหนาแน่นครั้งสุดท้ายของพระองค์นี้กันนะครับ มาดูซิว่า ปฏิกิริยานะครับของน้ำส้มสายชูเนี่ยที่จะเกิดขึ้นบนผิวพระสมเด็จองค์นี้นะครับ มันจะมีลักษณะแบบไหนนะครับ เมื่อน้ำส้มสายชูเนี่ยเป็นกรดนะครับกรด ธรรมชาตินี่แหละนะครับ ลองดูครับ มาแล้วนะครับ เนื้อข้าวนี้จะแตกต่างกับเนื้อปูนเปลือกหอยอยู่ กรณีหนึ่งก็คือ รูเขาเรียกว่ารูพุนเนี่ย จะน้อยกว่าหินปูนนั่นเองนะครับเนื้อข้าวมันจะแน่นกว่านั่นเองนะครับ แต่ก็มีให้เห็นนะครับมีให้เห็น ผมจะขยายขึ้นไป นะครับ เอาเห็นไหมอันนี้ครับเห็นแล้ว นะครับนี่ครับ แล้วก็ฟองก็กำลังเกิดขึ้นอย่างช้าๆนะครับคือสรุปก็คือเนื้อข้าวตากแห้งเนี่ยจะมีความหนาแน่น เป็นพิเศษกว่า รูพุนจะน้อยกว่าปูนเปลือกหอย นะครับแต่ก็มีนะครับเพราะว่าพระองค์นี้จะต้องมีเนื้อปูนเปลือกหอยผสมอยู่ด้วยเพราะมันเป็นตัวคล้ายๆกับฐานหลักมันเป็นมวลสารหลักเลยของพระสมเด็จนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นเนื้ออะไรก็ตามนะครับ ยกเว้นเนื้อดินนะครับเนื้อดินนี่จะไม่ผสมปูนเลยนะครับ พระสมเด็จมีหลายเนื้อนะครับมีเนื้อปูน เปลือกหอยนะครับแล้วก็เนื้อดินนะครับแล้วก็เนื้อข้าวตากแห้ง นะครับแล้วก็เนื้อเทียนชัยเนาะนะครับโอ้เยอะมากครับ ไล่ไม่หมดหรอกนะครับ ล้วนแล้วจะเป็นสิ่งสำคัญวัตถุดิบสำคัญนะครับแล้วก็ เป็นวัตถุมงคลที่ท่านนำมาสร้างนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ 80% ก็จะมี ลักษณะของปูนขาวที่ สร้างจาก เปลือกหอยที่เอามาเผาแล้วก็ตำตำตำนะครับแล้วก็เป็นปูนขาวแล้วก็ผสมลงไปในพระสมเด็จนะครับนั่นเองนะครับ ครับ แน่นแน่นเลยนะครับ น้ำส้มหยดดีหยดเดียว ไม่ไปไหนเลยนะครับ จริงหรือเปล่าเนี่ยครับ นะครับ อยู่กันยาวๆเลยทีเดียวนะครับ เนาะนะครับ เอาละครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ปกโพ9ใบข้างละ9ใบ ยุคปลาย ยุคสุดท้ายของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ที่ ได้จัดสร้างไว้นะครับ แล้วก็ พิมพ์นี้พิเศษตรงที่ว่าเขาได้แก้ไขบล็อกอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะครับ เกศทะลุซุ้มด้วย มีพระกันหนึ่งข้าง มีเส้นพระทิพย์ ปกโพ9ใบเต็มเต็มเลยนะครับ โอเคนะครับ เอาละครับ ขอให้รับความขอบคุณจากนัทท่าพระขอนแก่นวาจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยอย่างสูง แล้วพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้า วันพระหน้านะครับ กับเรื่องราวของพระสมเด็จ เราจะได้ชมพระสมเด็จอย่างนี้ตลอดไปนะครับ สัปดาห์หน้าเรามาชมสมเด็จเกศโยกันดีไหม หรือจะชมพิมพ์เจดีใหญ่ <laughs> ค่อยว่ากันเนาะ สัปดาห์หน้าค่อยว่ากัน โอเคครับสำหรับอาทิตย์นี้ สวัสดีครับ ไม่อยากลงเลยนะครับ